ม้วนตามกระถางได้แล้วนะเฮากะทำการวางกระถางลงประมาณนี้เพราะว่าจิสิวางให้เพียงให้ซ้ำกับก้นกระถางเลยก็สิบ่ได้เพราะว่าคันเฮารวบไป เฮาก็มัดไว้เทิงสองข้างเนาะค่ะมัดอันนี้มัดเชือกสองเส้นไว้เนาะบ่มีดิ้นค่ะบ่มีดิ้นส่งไปได้เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja อีกคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้จิตก็สิพาทุกคนมาแพ็คบอนสีเพื่อส่งขายเด้อจ้า อ่า เฮาปลูกเป็น เฮาก็ต้องแพ็คเป็นส่งเป็นเนาะจ้า ช่วงนี้กระแสบอนสีก็ลดลง แต่ว่าก็ยังมีคนสั่งเข้ามา ซึ่งเพิ่นก็เป็นลูกค้าที่เคยซื้อเนาะค่ะ เคยสั่งไปแล้วหลายเทื่อแล้วล่ะ แล้วเพิ่นก็มาถามหาบอนบ้านๆ เพราะว่าเพิ่นหลงรักบอนสีบอนอีเหนาเนาะ เพิ่นก็อยากได้เป็นฟอร์มไปปลูกใส่กระถางสวยๆค่ะ มื้อนี้จิตก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปแบบ เฮาปลูกไว้เฮาก็ต้องขายเป็นเนาะจ้า เอ่อ สำหรับ ลูกค้าหรือเพิ่นนะคะ เพื่อนๆที่เพิ่นมักบอนสีก็ขายไปแบ่งกันไปเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิมาแพ็ค แต่ว่าวันนี้จิตก็เลี้ยงเพิ่นใส่ถุงดำไว้ อ่า เลี้ยงใส่ถุงดำไว้ เพิ่นก็เป็นฟอร์มใหญ่แตกแบบนี้งามแล้วเนาะ ในการส่งนี่คันเฮาอยากให้แบบว่าเวลาเฮากันก้านบ่ให้เพิ่นหักแพ็คง่ายเฮ็ดจั่งใดก็คือต้องมาเปลี่ยนกระถางเนาะจ้ะ เปลี่ยนกระถางก่อนเนาะ อ่ะ เฮาก็มาเบิ่งวิธีการแพ็คไปเลย หาแบบว่าเพื่อนๆคนใดที่ปลูกใหม่เราอยากขายอยากแพ็คก็สิได้มาเบิ่งวิธีการแพ็คเนาะค่ะ ไปนำกันค่ะ การแพ็คนั่นเนาะ เฮาก็สิต้องนำกระถางเนาะค่ะ นำกระถางมาเปลี่ยนเพิ่น เฮาก็เบิ่งขนาดเพิ่นว่าเพิ่นสมควรที่สิใส่ขนาดส่ำใดได้พอดี เพราะว่าเวลาเฮา รวบก้านเพิ่นเนาะค่ะ รวบก้านเพิ่น เก็บก้านเพิ่นบ่ให้เพิ่นหักเป็นฟอร์มคือเก่านี่สิได้ง่ายและพื้นที่สิได้กว้างออกไปเนาะค่ะ คัน คันอยู่ในถุงส่งได้บ่ก็ได้ แต่ว่าใบของเพิ่นน่ะสิบ่งามเนาะค่ะ สิหัก คือเพิ่นอยากได้เป็นฟอร์มเนาะ คันส่งไปฮอดแล้วก็สองสามมื้อก็ให้เพิ่นแบบ ตั้งตัวได้งามนะคะ ตั้งตัวงามเนาะ เฮาก็สิมาเปลี่ยนกระถางกันเลย สำหรับการเปลี่ยนกระถางนั้นเฮาก็ใส่ดินลงไปจักหน่อยค่ะ รองใต้ให้เพิ่นเนาะ เสร็จแล้ว อ่า บอนสีที่อยู่ในถุงนี่เพื่อเฮาให้เพิ่นออกมาง่ายแล้วดินบ่แตกบ่หยังเนาะค่ะ เฮาก็ต้องรดน้ำเพิ่นลงไปก่อนนะคะ เมื่อรดน้ำเพิ่นชุ่มแล้ว เฮาก็เริ่มเปลี่ยนถุงดินเลย ก็รองด้วย อันนี้ก็สิเป็นดินเนาะจ้ะ ดินที่มีดินใบกามปูและมีดินปลูกเนาะ ผสมกับมูลไส้เดือนเด้อข้างล่างนี่ที่จิตเฮ็ดไว้ แล้วที่นี่ อ่า สำหรับต้นที่เฮาสิส่งเนาะค่ะ ต้นที่เฮาสิส่ง เฮาก็ มาเอาถุงออกจากเพิ่นเลย คว่ำเพิ่นลงค่ะ คือกระถางต้นไม้นี่นะ อันนี้รากเต็มเลยเนาะ รากสวยงามเต็มเลย เฮาก็เอาลงใส่กระถางไว้เลยค่ะ ใส่กระถางเพิ่นไว้เลย เสร็จแล้วเนาะแบบนี้ ใส่กระถางเสร็จแล้วเฮาก็เอาดินใส่น้ำข้างๆเลยเด้อค่ะ ดินใส่น้ำกระถางข้างๆเลย นี่เฮาก็เอาดินเนาะค่ะ ใส่ไปรอบๆรอบกระถาง คือเฮาปลูกใหม่นี่ล่ะค่ะ คือเฮาปลูกใหม่เนาะ ยัดลงข้างๆก็บ่ต้องใส่ดินหลายส่ำใดเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาสิแพ็คการส่งออนไลน์ก็คือว่าให้เบาที่สุดเนาะ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าโอ๊ยดินแค่ครึ่งกระถางบ่เอาเด้อแบบนั้น <laughs> สำหรับการส่งของเนาะค่ะ บางคนลูกค้าเพิ่นก็มักเป็นฟอร์มไปเลยค่ะ มักเป็นฟอร์ม มักให้เพิ่นยังสวยงามอยู่นะคะ บางคนก็เพิ่นก็รับได้คือเพิ่นอยากได้แต่หัว เฮาก็สามารถดึงเอาแต่รากไปแพ็คส่งแบบนั้นเลยก็ง่าย แต่อันนี้เพิ่นอยากเอาไปปลูกประดับไว้บ้านสวยงามเนาะค่ะ เสร็จแบบนี้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแบบนี้เรียบร้อยเนาะอ่ะ เราก็ทำการ อันนี้ทำการรดน้ำน้ำเนาะ รดน้ำไว้อ่ารดน้ำเสร็จเรียบร้อยอ่าเราก็สิไปแพ็คกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาเมืองอุปกรณ์ในการแพ็คเลยเนาะ แบบง่ายๆเลยเด้ แบบบ้านๆเลยที่จิตสิเฮ็ดก็อันดับแรกนี่อันแรกเลยเรามีฟางเนาะค่ะ เชือกฟางไว้มัด อ่า ไว้มัดต้นมัดกล่องเนาะจ้ะ แล้วก็พีพีเทปเนาะจ้ะ สิเป็นแบบคุ้นแบบไซแล้วแต่ที่เฮามี อันนี้ไม้เสียบลูกชิ้น หรือไผสิเป็นไม้ตะเกียบ ไม้หยังก็ได้ที่เฮาหาได้เนาะค่ะ ทิชชู่ค่ะ ทิชชู่ หรือกระดาษที่เฮาบ่ได้ใช้แล้วเฮาก็นำมาแพ็คนำมากัน กันดินหลุดเพิ่นได้คือกันเด้อค่ะ อ่าเนาะ แล้วก็กระบอกฉีดน้ำเนาะค่ะ อ่า ไว้จะฉีดน้ำให้เพิ่นสำหรับคนที่เพิ่นปลูกไว้โดนแล้วเพิ่นก็สิฉีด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 แบบนี้เพื่อให้รดน้ำให้เพิ่นเพื่อให้ความชุ่มชื้นของต้นบอนสีก่อนเนาะค่ะ คือแบบนี้ เราแบบนี้ก็สิมีการกระแทกไว้น้ำเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเคยสั่งของมาแล้วมีมากก็เลยเก็บเก็บไว้เนาะค่ะ เพื่อเอามาใช้ประโยชน์ได้ค่ะกับเราก็จะเป็นกล้องเอาไว้ถ้าใส่เนาะค่ะนี่กล้องก็สิเป็นกล้องอิหยังก็ได้ค่ะ แต่ว่าให้เพิ่นแข็งแรงและทนทานเนาะ เพราะว่าอันนี้เราก็สิส่งไปอ่าปณเอกชนเนาะค่ะ นี่แบบนี้เนาะอ่ะเราก็หาถุงพลาสติกมาก่อนนะจ๊ะอันดับแรก
มาค่ะเฮาก็ต่อเลยเนาะอ่ากระบอกฉีดน้ำเนาะค่ะ ฉีดลงไปเนาะให้เพิ่นชุ่มชื้น แต่คันของเราเปียกดีแล้วเราก็บ่ต้องฉีดอีกเด้อคันได้รดน้ำแล้ว อ่า เสร็จแล้วเนาะค่ะ ต่อไปก็เป็นการกันก้านเพิ่นเนาะค่ะ กันก้านเพิ่น คันเรามีทิชชู่ อันนี้จิตสิตั้ง ตั้งไว้แบบนี้เนาะ เลยสิได้ถ่ายจากมุมนี้ เพราะว่าบ่ได้สะดวกถ่ายแบบมุมตั้งเฉียงให้เบิ่งปานใดเนาะค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ฉีดแล้วเราก็ใส่ทิชชู่เด้อจ้ะ หรือกระดาษที่เราบ่ได้ใช้แล้วเนาะค่ะ กระดาษจะเป็นกระดาษเศษ กระ กระดาษอิหยังก็ได้ เหลือจากลูกเรียนนั่นล่ะ หรืออิหยังที่เพิ่นบ่ได้ใช้ เราก็สามารถยัดลงไปแบบนี้ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเรากันเพิ่นหลุดออกจากกระถางนั่นเองเด้อจ้ะ อ่า เราก็เอาลงไปเลย ยัดยัดยัดข้างๆรอบๆแบบนี้จ้ะ ยัดข้างๆรอบๆแบบนี้เลยเด้อค่ะ ยัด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 เลยเนาะ
อ่า ในเมื่อเราใกล้เต็มกระถางขอบของเขาแล้วเนาะค่ะ เรายัดไป อันนี้จิตจะเอาน้ำฉีดอีกเที่ยนึงเพื่อให้เพิ่นเปียกๆชุ่มๆนำเด้อค่ะ สิได้จับเก็บง่าย ให้เพิ่นบ่แข็งเนาะ ยามถูกกับต้นไม้เรา ฉีดฉีดค่ะ นี่ อ่า เรียบร้อย บัดนี้เราก็สิหาถุงมามัดเนาะจ้ะ มัดกันน้ำ มัดกัน มัดกันน้ำเพิ่นไปโดนกล้องไปเปียกกล้องเนาะค่ะ หาถุง อันนี้คือมีถุงหน่อยแท้ หาถุงที่ได้ขนาดเพิ่นเนาะค่ะ อ่า หาถุง ถุงมา มารัดเพิ่น นี่ ถุงมารัดเพิ่น เฮาก็รัดกับมัดปกติเลยเด้อค่ะ มัด นี่ มัดแบบปกติ ใบนี้คือเคียงเถอะเนาะ ใบนี้เนาะ <laughs> ใบเพิ่นก็งามเนาะ เพิ่นก็มากัน กันไว้ เพราะว่าเราตั้งกล้องสูงแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว เฮาก็บ่มั่นใจเนาะ เพราะว่าถุงเฮาบ่ได้หนา เฮาก็ใส่อีกจักซ้อนจักอันเนาะจ้ะ จักอีกถุงนึง อ่า อีกถุงนึง เฮาก็เอามามัดคือกันจ้า อ่า เฮาก็ระวังลูกน้อยเพิ่นนำ เพิ่นมีลูกน้อยหลาย เฮาก็ระวัง หรือไผ หรือไผสิจับสองข้างเข้ากันจั่งซี้ ม้วนม้วนม้วนก็ได้ค่ะ ม้วน ม้วนหมุนแบบนี้ค่ะ หมุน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  แล้วก็ยัดเพิ่นเข้าข้างๆนี่ แบบนี้ แบบนี้ก็ได้คือกันค่ะ แบบนี้ก็ได้เนาะ เสร็จแล้วเฮาก็เอา พี พี เทปมาเนาะค่ะ เอาเทปมาติด พี พี เทปมาติด นี่ ติดข้าง ติดนำข้างเพิ่นจั่งซี้ค่ะ ติดไปนำข้างโดยรอบกระถางเลยเนาะค่ะ อันนี้คันผู้ใดเคยส่งดูเพิ่นก็มีวิธีเฮ็ดของเพิ่น เพิ่นชำนาญแล้ว มื้อหนึ่งเพิ่นสิได้เป็นแบบหลายต้นพู้นล่ะ ผู้ใดชำนาญในการแพ็คส่งเนาะค่ะ เฮาก็สิล็อกทุกมุมค่ะ เฮาก็สิติดไปทุกมุมเลยเนาะ กัน กันดินในกระถางเพิ่นออก ขอบอกเด้อ สั่งนำเฮาเนี่ยเฮาก็ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อหลายเด้อ เพราะว่าเฮาแพ็คเนาะ ราคาหลักพันพู้นเดะในการแพ็ค <laughs> ในการแพ็ค อ่ะก็สิติดไปเรื่อยๆเนาะ เฮากันดินกันก้านได้เสร็จแล้วนะคะ ก็สิเป็นทรงแบบนี้ค่ะ ก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ก็คือความลงจั่งใดเนี่ย เนี่ย ความลงจั่งใดเนี่ย เพิ่นก็บ่เหี่ยบ่หลุดเนาะ นี่เพิ่นก็บ่เหี่ยบ่หลุด เพิ่นก็ยังอยู่คือเก่า นี่แหละค่ะ กัน กัน กันดินเนาะจ้ะ ต่อไปเฮาก็สิเป็นการรวบก้านขึ้นเนาะค่ะ รวบก้านขึ้น มัดขึ้นเนาะ นี่ แบบนี้เลย นี่รวบก้านกันก้านเนาะค่ะ จิตก็สิใส่ ใส่ฟางเนาะค่ะ ใส่ฟางในการมัดไว้ก่อน ต้องระวังใบน้อยๆเพิ่นนำเนาะ มัดไว้ก่อนเพื่อให้เพิ่นติดกัน มาเสร็จจิก็สิตัดออกไปเลย นี่เนาะค่ะ ก็สิได้แบบนี้ นี่มันก็สิรวบกันแบบนี้แล้ว เสร็จแล้วบัดนี้ข้างเทิงค่ะ ข้างเทิงผู้ใดสิอยากเฮ็ดไว้ก็ได้ หรือบ่เฮ็ดไว้ก็ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ระวังใบที่เพิ่นกำลังสิออกมานำ แต่ว่าบัดนี้จิตก็สิหา หาไม้เนาะค่ะ มาเสียบ ข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้เนาะค่ะ ตรงโคนของเพิ่นนี่สำคัญ เวลาเพิ่นเขาเจ้าถิ่มกล่องหรือเอากล่องวางไว้เพิ่นก็สิได้ความรับความกระทบกระเทือนเนาะค่ะ ได้รับความกระทบกระเทือน บัดนี้เฮาก็สิต้องหาแนวกันไว้ดีที่สุดเนาะ ผู้ใดสิเป็นมีเศษกล่อง มีผู้ใดมีเศษกล่องแบบนี้ก็สามารถพันเข้ากันกันไว้แบบนี้ก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าบัดนี้จิตมี นี่กันกระแทกตรงนี้เนาะ จิตก็เลยสิเอามาใช้ประโยชน์ คือเอามา พันเพิ่นไว้ได้เนาะ สิ นุ่มนวลกว่าเก่า นี่ สิเป็นนุ่มนวลกว่าเก่า บัดนี้ก็คือเก่าค่ะ เอาเชือกฟางมามัดไว้ เชือกฟางมามัดไว้เสร็จแล้วเนาะไม้เสียบลูกชิ้นที่เราเตรียมมาเนาะค่ะ อันนี้จิตบ่ได้สะดวกไปเมาเล้าไม้เนาะ ไปเล้าไม้หรืออีหยังจิตก็เลยสิใส่ไม้เสียบลูกเสียบลูกชิ้นเพราะว่าเพิ่นแหลมอยู่แล้วเพิ่นมีความแหลมอยู่แล้วเนาะความคมอยู่แล้วแล้วที่นี่คันเพิ่นสั้นเราก็สามารถต่อขึ้นได้เนาะค่ะเอา พี พี เทปเอาเทปเนาะค่ะติดรอบๆพันเลย ติดรอบๆพันเลยเพื่อ ให้เพิ่นแน่นเนาะค่ะ ให้เพิ่นแน่นให้เพิ่นสูงขึ้นยาวขึ้นเฮาสิบ่บ่ต้องไปเสียเวลาหาไม้แนวอื่น อ่าเฮาก็ พันไว้เอาให้แน่นที่สุดค่ะติดกันไว้เนาะ หรือผู้ใดมีไม้แนวอื่นก็สามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ ไม้ค้ำบอนก็ได้ เพราะว่าอันนี้มักความแหลมคมของเพิ่น อ่าเฮาก็แทงไปเนาะค่ะ เฮาก็แทงกันก้านไปเฮาก็สิมัดใส่กันเด้ มัดใส่กันกับต้นของเพิ่น เฮาก็สิกันไว้โดยรอบเลยเด้อค่ะ ไม้เดียวนี่บ่อยู่เด้อค่ะเฮาก็จะต้องเฮ็ดไม้อีก จิตก็เฮ็ดอีกไม้หนึ่งเป็นสองไม้เนาะค่ะเฮาก็เสียบลงนี่ไม้แรกนี่เฮาเสียบลงข้างไม้ที่สองเฮาก็เสียบลง ตรงข้ามกัน เพื่อที่ให้เพิ่นยึดไว้เนาะค่ะนี่เพิ่นยึดไว้ เฮาก็หาตรงมัดที่บ่ถูกใบเพิ่นค่ะ เฮาก็มี การมัดไว้เนาะ มัดไว้บ่ต้องอันนี้ปานใดเพราะว่าเฮาได้กันเสียบลงข้างล่างดินแล้วนะคะ บ่ต้องแน่นปานใดก็ได้เนาะอันที่สอง นี่เพิ่นก็สิซอยยึด ซอยประคองแบบนี้ค่ะนี่กันก้านเพิ่นหัก เพราะว่ายามเฮาเพิ่นส่งส่งไปเนาะเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิ เฮ็ดแรงส่ำใดเนาะจ้าพนักงานเพิ่น บัดนี้คันเฮาส่งไปดี ไปแบบบ่บอบช้ำหลายยังฟอร์มงามยังสวยงามอยู่เนี่ยเฮาก็สิมี ลูกค้าเพิ่น มาอุดหนุนนำตลอดเลยเนาะค่ะนี่ อ่าบัดนี้เฮากันเฮาเฮ็ดก้านแบบนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะมัดเสียบไม้เสร็จเรียบร้อยก็สิเป็นจั่งซี้เนาะไม้ ก็สิยาวมาฮอดนี่แต่บ่ถึง ใบเพิ่นเด้อจ้าบางเทื่อเดี๋ยวเพิ่นทิ่มเพิ่นแทงเอาสูงขึ้นมาหลายก็บ่ดีบางเทื่อไม้ยาวไม้ยาวเกินไปขึ้นมาฮอดพี้ก็สิ อ่าสะเทือนเนาะเวลาเพิ่นขนส่งมันก็สิถูกใบขาดอิหยังขาดได้เนาะ อันนี้เฮาก็ยังบ่เสร็จเด้อขั้นตอนวิธีนี้ ยังว่าแพ็คฮอดเป็นปานต้นละพัน นี่ดูแลลูกค้าได้ดีที่สุดเฮาก็ฮักต้นไม้เฮาก็ต้องส่งให้เพิ่นดีที่สุดค่ะอันนี้เนาะก็เป็นกล่องนะ เอากล่องแข็งๆมาเนาะค่ะ ประมาณว่าเฮาสิเอามาสวมใส่ตรงนี้ได้เนาะค่ะเฮาก็กะกะเมิงเนาะค่ะ นี่เฮาก็กะเมิงนำเป็นแผ่นมาเนาะแล้วเฮาก็ มาตัดค่ะ มาตัดจักหน่อยเนาะค่ะตัดระยะจักหน่อย ตามความยาวเนาะจ้ะความประมาณว่าสิรอบต้นของเพิ่นได้เฮาก็ตัดจักหน่อยตัดเข้าไปประมาณนี้จักหน่อย ตัดเป็นซีกเป็นซีกโดยรอบยาวของกระดาษเสร็จแล้วเฮาก็พับเพิ่นลงไปตามที่เฮาตัดได้ค่ะ พับลงไปเนาะเพื่อเฮาสิเอามาใส่กับต้นเพิ่น กัน รอบๆบ่ให้ ลำต้นของเพิ่น ยามเฮาส่งสิบ่ได้รับความกระทบกระเทือนเนาะค่ะ ก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เนาะเฮาก็เอาเทปมาติดไว้ค่ะ ติดโดยรอบแกนกระดาษที่เฮาเฮ็ดไว้เด้อค่ะ เอา อาจสิเห็นบ่ชัดปานใดเพราะว่าเป็นแนวตั้งเนาะก็จะว่าโอ๊ยติดอีหยังเนาะคือเดียวบ่เห็นนำ นี่ค่ะก็คือ เฮาพันเนาะค่ะเฮาพันเฮาติดโดยรอบแกนให้เพิ่นอยู่ให้เพิ่นอยู่ติดกับกระถางนั่นเองแล้วเฮาก็ติดโดยรอบเพิ่นข้างในนี่ก็สิเป็นต้นไม้แบบนี้ค่ะ นี่ แบบนี้ก็ส่งใส่ตะกร้าได้เลยคือกันเด้อค่ะคันบางคนเนี่ยลูกค้าเขายอมเสียค่าส่งแพงเนาะเพราะว่าสิได้ส่งแบบเป็นตะกร้าก็สิบ่บอบช้ำหลาย นี่ คันผู้ใดมีอั่นใยสังเคราะห์แสงหรือโพลีเนาะจ้ะคันใยสังเคราะห์แสง เฮาก็สามารถยัดยัดยัดลงไปกันกระแทกแบบนี้ได้เนาะกันใบเพิ่นได้คือกันเด้อจ้ะสำหรับต้นไม้ที่ราคาแพงเฮาก็ใส่ลงไปนำเนาะจ้ะใยสังเคราะห์แสง <laughs> เพิ่นมีความนุ่มนวลเนาะใยสังเคราะห์เพิ่นมีความนุ่มนวล ลงเว้าอีหยังฮอดใยสังเคราะห์แสง อ่าเพิ่นมีความนุ่มนวลเราก็สามารถยัดลงไปเสร็จวิธีแบบนี้เนาะค่ะ ก็สิต้องเป็นคนใจเย็นแน่เด้อค่ะในการแพ็คต้นไม้แล้วก็ต้องมักต้นไม้สูงรักต้นไม้สูงเด้ อ่า เสร็จแล้ว เฮาก็นำกล่องเนาะจ้ะนี่ขั้นตอนของการเอากล่องมา นำกล่องมามากันใบโดยรอบของกระถางค่ะ นี่เนาะค่ะ กล่องมาเฮากะอันนี้ก็เป็นกล่องเอียงก็ได้ค่ะกล่องเฮาซื้อมาแบบธรรมดาถูกๆนี่ล่ะนำร้านขายของชำเนาะค่ะเฮาก็เอามาม้วนมาพันเพิ่นค่ะ มาพันพันพันหาเอียงก็ได้ พันเขาง่ายๆเนาะค่ะโดยรอบแบบนี้เสร็จเพื่ออะไร เพื่อ อ่าเพื่อเฮาสิได้เอาต้นไม้เฮานอนลงแบบนี้ อันนี้คือนอนให้เมืองซื่อๆเนาะค่ะ อ่าเอามา เอามารวบเนาะค่ะ เอามารวบใส่กับกระถางเพื่อ รวบม้วนเพิ่นไปแบบนี้ค่ะพันลงไปอันนี้เดี๋ยวจิสิพันให้เมืองเนาะค่ะ ต่อไปเนาะเฮาหลังจากเฮาม้วน เฮาพันกล่องได้เป็นรูปแบบเฮาสิม้วนตามกระถางได้แล้วนะเฮากะทำการวางกระถางลงประมาณนี้เพราะว่าจิสิวางให้เพียงให้ซ้ำกับก้นกระถางเลยก็สิบ่ได้เพราะว่าคันเฮารวบไปใบเพิ่นสิยาวเลยออกไปเนาะอันนี้จิตก็เลยแบบว่าเฮ็ดลงไปข้างล่างจักหน่อยเนาะค่ะเพื่อเพื่อเฮารวบใบแล้วเพิ่นสิพอดีกับกล่องที่เฮามีเลยนะ กล่องที่เฮามีเลยพอดีนะคะเออแบบนี้ เสร็จแล้วเฮากะนี่ก็สิได้แบบนี้เนาะอ่า ได้แบบนี้ ได้แบบนี้เฮาก็ติดข้างนึง อ่าเฮาก็ติดไปจังซี่ค่ะ ติดไปเสร็จแบบนี้ เราก็ตัดออก อ่ะเฮาก็รวบใบเพิ่นเนาะค่ะอันนี้จิตสิเฮ็ดเป็นแนวตั้งเด้อเพราะว่าจิตสิได้เมืองง่าย อ่า สิได้เมืองง่ายแต่สิบ่อยู่ในกล่องปานใด กล่องนี้ก็เป็นกล่องรียูสเนาะจ้ะกล่องอันใดก็ได้ล่ะ อืม นี่พอเฮา เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิ รอบ เฮาก็สิพันรอบนี่เลยเนาะค่ะ นี่ พันรอบกันเพิ่นไว้เลยเด้อค่ะ โดยรอบ เฮามั่นใจว่า โอเคแล้วติดแล้วดีแล้ว สิเป็นแบบการส่องตะกร้ากับกันไว้คือกันนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเพียงแค่เฮาใส่กล่องกับตะกร้าซื่อๆ กล่องก็คือเพิ่นสิมิดชิดตะกร้าเพิ่นก็สิมีรูระบายอากาศ หมุนไปเลยค่ะ ไปเรื่อยๆพันไปเรื่อยๆเลยเนาะค่ะ ค่ะหลังจากเฮาพันโดยรอบนะคะใส่เทปพันโดยรอบแลบโดยรอบแล้วก็สิได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ นี่มันกลม อ่าตามก้นกระถางตามถ้วยอ่ะเฮามาเมืองข้างในค่ะข้างในเพิ่นน้องเพิ่นก็สิอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ อ่าก็สิอยู่จั่งซี้ใบของเพิ่นก็สิรวบกันอยู่จั่งซี้ นี่ค่ะอยู่จั่งซี้เนาะ เฮาก็บ่ต้องไปอิหยังเพิ่นหลายเฮารวบแล้วก็เพิ่นก็อยู่ของเพิ่นได้ค่ะเพราะว่าขนาดกระถางเพิ่นก็บ่ได้น้อยเนาะก็พอดีเพิ่นอ่าขั้นตอนต่อไปเฮาก็เตรียมกล่องเพิ่นก็สิยาวๆแบบนี้เฮาก็หากล่องแบบยาวๆอันนี้จิตก็สิไปหากล่องแบบยาวๆมามาใส่เพิ่นเนาะแล้วก็สิกันตรงก้นของเพิ่นนำกันตรงก้นของเพิ่นใส่ฟางเพื่อมัดเพื่อดึงเพื่อรั้งเอาไว้เนาะค่ะ ต่อมาเนาะเฮาก็ มานำฟางมาขนาดพอดีเด้อจ้ะขนาดบ่ยาวคักเด้อ อ่าขนาดบ่ยาวคักกะกะเอาเนาะแล้วก็สิมาติดไว้ใต้ก้นกระถางเนาะเอาเทปติดไว้ ให้เพิ่นแน่นเพื่อเฮาสิได้ สอดด้ายใส่กับกล่อง เอา เพื่อเฮาสิได้สอดด้ายใส่กับกล่องได้เนาะค่ะ อ่าเฮาก็นำเทป มาติดมารัดเพิ่นไว้ ติดให้เพิ่นอยู่ใต้ก้นจั่งซี้ค่ะ นี่ ยับจักหน่อยให้อยู่กลางๆติดให้เพิ่นอยู่ใต้ก้นไว้ นี่ เพิ่นก็สิเป็นสองด้านแบบนี้เนาะค่ะ อ่าสิเป็นสองด้านสองมุมแบบนี้นี่ ท้ายเพิ่นก็สิสามารถดึงได้แบบนี้เนาะค่ะ เราก็เฮ็ดให้แน่น เพื่อซอย เพื่อซอยก้นเพิ่นเนาะค่ะนี่ นี่เฮาสิมัดเฮาสิได้มัดไว้ให้เพิ่นติด ติดยามนั้นสิบ่ได้เคลื่อนออกจากกล่อง อีกเส้นหนึ่งเนาะค่ะ อีกเส้นหนึ่งเฮาก็มามัดตรงกลาง เฮาก็มัดใส่ตรงกลางให้แน่น ตรงกลางกล่อง แบบนี้ให้แน่นคันย้านเพิ่นเคลื่อน คันย้านเพิ่นเคลื่อนเฮาก็หาเทปเนาะค่ะ เฮาก็หาเทป พันไว้พันซอยไว้บ่ให้เพิ่นเคลื่อน
พันไว้ เสร็จแล้วก็สิได้เป็นแบบนี้เนาะค่ะ นี่อันนี้จิตก็ได้ไปอยู่ร้านขายของชำมาเนาะจิตก็ได้ไปขอซื้อกล่องเพิ่นมาขอกล่องเพิ่นมา อ่าบัดนี้เพิ่นฮู้จักกับเฮาเพิ่นก็บ่เอาเงินนำเนาะเพราะเฮาก็ซื้อของเพิ่นดูไป อ่าเพิ่นก็เอามาให้ว่าเอาไปใช้ซะเนาะ นี่ ก็ได้พอดีเลยค่ะคือความสูงก็ใกล้เคียงกันยาวพอดีเลยเนาะ นี่เฮาก็มาใส่กล่อง ค่ะบัดนี้เฮาสิมาเจาะกล่องข้างล่างนำเด้อค่ะเจาะกล่องข้างล่าง เจาะหยังเจาะเพื่อเฮาสิได้ดึงเชือกมัดที่เฮาเฮ็ดไว้อยู่ใต้ใต้ก้นกระถางตรงนี้เนาะค่ะนี่ตรงนี้เฮาก็เอา เอากระถางเพิ่นลงไปเนาะ อ่าเอาต้นไม้เฮาลงไปแล้วเฮาก็สิได้มัดผูกเพิ่นไว้ให้เพิ่นติดกับกล่อง อ่าเสร็จแล้ว เฮาก็เบิ่งว่าเพิ่นติดกับมุมใดเนาะอีกอย่างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเฮาเฮ็ดไว้ข้างเฮาก็มัดเชือกไว้ข้างนำเฮาก็ เฮาก็มาเจาะข้างนำค่ะเพื่อมัดเพิ่นคือกันเนาะค่ะ เจาะข้างเพื่อ อ่าเพื่อเจาะเพิ่นมัดเพิ่นคือกัน นี่เฮาก็ไปเบิ่งการแพ็คเลย เฮาก็มัดไว้ เทิงสองข้างเนาะค่ะมัดอันนี้มัดเชือกสองเส้นไว้เนาะบ่มีดิ้นค่ะบ่มีดิ้นส่งไปได้เลยนี่บ่มีดิ้นเพราะว่าเฮา มัดตรงนี้ไว้ มัดไว้ตรงข้างเนาะแล้วก็มัด มัดไว้สองฝั่งเนาะค่ะมัดตรงนี้อีก นี่ตรงนี้อีกแล้วก็ข้างล่างนำเนาะค่ะ ล่างด้านด้านล่างของกล่องเนาะค่ะนี่ก็เขียนชื่อที่อยู่ไว้ได้เลยเนาะค่ะ เฮาก็ มีพื้นที่เหลือเฮาก็เขียนคำว่าต้นไม้ไว้นำเนาะเฮาก็สิมา ติด แพ็คเลยค่ะ ค่ะเมื่อเฮาแพ็คเสร็จเนาะอันนี้ก็จิตก็มัดมัดฟางไว้เพื่อง่ายต่อการขนต่อการจับเนาะค่ะนี่ต่อการจับกล่องก็เสร็จเรียบร้อยเนาะรัดเชือกแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ในการส่งต้นไม้แพ็คต้นไม้ของเฮาเนาะฐานใต้ก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยค่ะกะพร้อมที่สิเอาไปส่งเพิ่นแล้วเนาะค่ะกะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อค่ะ สำหรับการแพ็คต้นไม้ ส่งลูกค้าแบบง่ายๆกะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ